สวัสดีครับสวัสดีครับ การเล่นตอนนี้คือการเล่นแข่งกับ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ นี่จะเป็นฝ่ายสีขาวนะครับ เอ ไอ จะเป็นฝ่ายสีขาว ส่วนที่เราต่อสู้กับ เอ ไอ คือเป็นฝ่ายสีดำนะครับ คือในตำแหน่งนี้คือจะเป็นลักษณะให้ เอ ไอ แทงเบี้ยสูงนะครับ ยอมให้ เอ ไอ แทงเบี้ยสูงนะครับ แล้วก็เราจะแก้เบี้ยสูง เขาแทงเบี้ยสูงมาแล้ว แล้ว แล้วเขาก็ใช้โคนกินนะครับ เมื่อถึงตำแหน่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาใช้โคนกินได้อย่างไรนะครับ เขาใช้โคนกินตำตำแหน่งไหนนะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามแทงเบี้ยสูงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตั้งฐานเบี้ยนะครับนะครับ ฐานเบี้ยนะครับ โดยใช้ตัวนี้มากินนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ มานะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆครับนะครับ เดี๋ยวตรงตำแหน่งเบี้ยสูงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเออมันเป็นตำแหน่งเบี้ยสูงตอนนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่เล่นแล้วยอมให้ เอ ไอ แทงเบี้ยสูงแล้วเราก็ชนะ เอ ไอ นะครับนะครับ เท่าที่ผมดูแล้วรูปม้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตัวนี้อย่าเอาโคนกินนะครับ ให้เอาเม็ดตัวนี้กินนะครับ ถ้าเราโคนกินเราจะเสียเปรียบนะครับ เขาไม่ยอมเขาดึงเม็ดกลับครับไปกลับนะครับนี่ครับเราเดินไปเพื่อจะทำลายเบี้ยสูงครับนะครับทำรูปสูงของเขานะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ นี่ครับผมมาถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ย้อนกลับอธิบายอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ถ้าเขาเอา ถ้าเขาเอาเม็ดตัวนี้กิน ถ้าเขาเม็ดตัวนี้กินนะครับ เม็ดขาวก็จะไปอยู่ตำแหน่งนี้ เราแทงทิ่มเม็ดตัวนี้ครับ เป็นเม็ดแยกล่างนะครับ เป็นเม็ดแยกล่าง ที่บอกว่าเป็นเม็ดแยกล่างที่มีหลายหลายผู้หลายอาจารย์ที่อธิบายเป็นเม็ดแยกล่างนะครับ นั้นนั่นหมายถึงว่ากรณีที่เขากินเม็ดตัวนี้นะครับ เม็ดแยกล่างก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเอ่อไม่ว่าจะแก้วิธีไหน เอาม้ากิน นะครับเอาม้ากินก็จะโดนเอา ขุนตัวนี้กิน ทีนี้ถ้าเขาเอาเม็ดตัวนี้กินเราลองคิดตามนะครับเอาเม็ดตัวนี้กินเรา ม้าเขาที่อยู่ตำแหน่งนี้เขาจะขาด นะครับ นะครับ ม้าเขาที่อยู่ตำแหน่งนี้เขาจะขาดทีนี้ถ้าเขาถ้าถ้าเราดันตัวนี้ปุ๊บถ้าเขาไม่กินเขาดันขึ้นมา โคนตัวนี้ก็จะขาด นะครับก็โดนกินลุก นะครับ ทีนี้ถ้าเราดันไปแล้วปุ๊บถ้าเรา ถ้าเขาไม่กินเขาเรือมากัน นะครับเราก็กินเลยนะครับ เราก็กินเลย ถ้าเขาเอาเรือมากินเราก็ลุก โคนตัวนี้นะครับ ก็เสียโคนอยู่ดีทีนี้ถ้าเขาถอย ถ้าเขาถอยคือเขาเอา เอาโคนตัวนี้กินเม็ดที่เรากินไปแล้วนะครับปุ๊บ ตัวนี้จะขาดนะครับ จะขาด ซึ่งจะมีหลายรูปที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับพอดีที่เมาส์ชี้มัน มันไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็เลยอธิบายมาคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เขากินถูกต้องแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นหมากที่ไล่ยากนะครับคือเขาเอา โคนนี้กินนะครับเขาโคนกินเม็ดนะครับ เขาโคนกินเม็ดนะครับต่อไปก็เป็น หน้าที่ของฝ่ายดำที่จะไล่ครับซึ่งแอดมินเป็นคนไล่แล้วก็ตานี้รู้สึกว่าจนเร็วประมาณเจ็ดสิบหกทีนะครับแล้วเขาแล้วก็ชนะเขาแบบ ชนะเยอะนะครับตัวนี้ชนะเยอะเหมือนกัน นะครับ เท่าที่สังเกตดูคือรูปม้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นั่นคือเราตัด เราตัดเรือพยายามตัดเรือเขาออกแล้วก็ให้ เราสู้กับเขาด้วยม้า กับ เม็ด นี่แหละครับม้าม้าเม็ดเบี้ยหงายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสู้กับเขาอย่างนี้ รู้สึกว่าเราเราจะชนะเขาบ่อย นะครับเราจะชนะเขาบ่อยนะครับ ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับไม่นานเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ช่วง เท่าที่สังเกตดูก็คือ ตัวม้านี่ครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่ม้าสองตัวนี้ครับ ถ้าเราตัดม้าแล้วเรา ถ้าม้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่เสียหลัก จะใช้คำว่าอะไรเสียหลักใช่ เสียหลักนี่ครับเรา จะไปแลกเรือแล้วยึดครองตัวนี้ไว้นะครับจะไปแลกเรือแล้วยึดครองตัวนี้ไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายช่วงม้าที่เขา ที่เขาเสียหลักมานะครับที่ม้าเขาเสียหลักมานะครับ เราเดินไปรุกนะครับเอาเรือไปรุก เขาจะแลกเรือเขาเอาเรือมากันแล้วจะแลกเรือนะครับ เขาจะเรือมากัน ทีนี้ฝ่าย ม้าเขาม้ากินเลยครับ เขายังท่าแลกแลกเรือเราอีกครั้งนะครับ ท่าแลกเรือเราอีกครั้ง นะครับ ครับ ครับ ก็สังเกตไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับตอนนี้นะครับ เราย้ายไปรุกครับ เราย้ายไปรุกนะครับ หมาเราย้ายไปรุกอีกทีหนึ่งนะครับเขาจะต้องหลบนะครับเขาต้องหลบไปนู้นนะครับ ซึ่งเป็น เป็นทีที่ย้อนหลังเราจะไม่กินเม็ดตัวนี้นะครับเราจะมากินเม็ดทีนี้เขาก็จะมากินโคนของเรา เราขยับโคนขึ้นไปผูกกับเม็ดนะครับ ครับ เราจะกินสองตัว นะครับ ครับ ครับ นี่นี่นี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่เรากันนะครับ เรากัน เรากัน เรือที่จะกินม้านะครับอันนี้ครับเขาท้าท้าแรกนะครับเขาท้าแรกนะครับนะครับมาถึงจุดนี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นจุดที่เขาเริ่มเสียเปรียบนะครับ เป็นจุดที่เขาเริ่มเสียเปรียบนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอ่อเราเห็นว่าม้า นะครับผมถอดหมากตำแหน่งที่เขาเสียเปรียบให้ดูนะครับ นะครับ เอ่อเขามาเดินบุกเข้ามานะครับในตำแหน่งนี้นะครับแล้วหลังจากกินกันแล้วม้าเขาจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับม้าเขาจะอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับเห็นนะครับม้าเขาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เขามาแรกนี้ม้าอยู่ตำแหน่งนี้ทีนี้ ไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่เราสามารถ ควบคุมม้าได้นั่นหมายความว่าถ้าเราตั้งท่าดีๆนี่เราล็อกไม่ให้ม้าม้าออก นะครับเราล็อกไม่ให้ม้าออกแล้วเราก็จะได้กินม้าตัวนี้ฟรีนะครับในรูปนี้นั้นหมายถึงว่าเขา เขาเสียหลักม้าเสียหลักนะครับม้าเสียหลักมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่นะครับเราก็ ดูแล้วแล้วว่า คือมีตัวเขาที่ออกได้คือมีตำแหน่งนี้ม้าที่เขาจะเดินไปตำแหน่งนี้ผมย้อนย้อนหลังให้นะครับ ตัวที่จะออกได้คือม้าม้าเขาเดินไปได้หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งและสามตำแหน่งนะครับ ทีนี้ตัวที่ออกได้ดูแล้วเนี่ยนะครับที่จะไม่เสียฟรีเนี่ยคือตำแหน่งนี้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นถ้าเขาเดินมาตำแหน่งนี้ปุ๊บเขาเดินมาตำแหน่งนี้ก็จะโดนกินนะครับทีนี้ถ้าไปตำแหน่งอื่น ขุนของเราก็กัน กันอยู่นะครับถ้าเราขยับมานี้ปุ๊บ เขาจะไปไหนไม่ได้นะครับถ้าเขาเดินมาตำแหน่งนี้นะครับ นะครับถ้าเขาเดินมาตำแหน่งหรือเขาเดินมาตำแหน่งนี้ เราขยับมาตำแหน่งนี้นะครับเขาก็จะออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เลยใช้ โคนนี่ขึ้นไปกันตำแหน่งนี้โดยเดินขึ้นไปตรงๆอย่างนี้นะครับ โดยเดินขึ้นไปตรงๆอย่างนี้ นะครับทีนี้เป็นก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายขาวที่เขาจะแก้ทางของเราเขาใช้ขุนขึ้นมานะครับ เขาใช้ขุนขึ้นมานะครับ เราเตรียมหาทางขยับเข้าไปกินม้าตัวนี้นะครับเราเตรียมขยับเข้าไปหาทางไปกินม้าตัวนี้นะครับ นะครับ เขาพยายามเอา เอาโคนเนี่ยขึ้นมาช่วยนะครับเขาพยายามเอาโคนขึ้นมาช่วยนะครับ เพราะว่า มันมีจังหวะที่เขาสามารถเดินไปกิน เม็ดตัวนี้ได้นะครับ นี่เห็นครับเราก็เลยใช้ม้ามากันนะครับใช้ม้ามากัน ในตำแหน่งที่ที่เขาจะ เดินไปนะครับตัวนี้เรา เราไม่กินนะครับเราไม่กินนะครับปล่อยให้เขากิน นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ มันยืนอยู่ตำแหน่งที่เขาเดินมาไม่ได้นะครับ ยืนตำแหน่งที่เป็นกัน กันทางแล้วเป็นกันทีให้อย่างดีนะครับทีเนี้ยตอนเนี้ยถ้าเราขยับขุนเข้ามาถ้าขุนเข้ามาติดเมื่อไหร่ม้าตัวนี้จะฟรีนะครับม้าตัวนี้จะฟรี นะครับทีนี้เขาก็กินนะครับเราก็ต้องกิน นะครับ ครับ เขา เขาขยับมาเพื่อจะแลกเราเราแลกไม่ได้นะครับเราจะเสียสองขุนเข้ามานี่เราจะไม่มีอะไรกันเพราะฉะนั้นเราต้อง แทงขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราจะต้องแทงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้มาตรงนี้ผมยังไม่มีวิเคราะห์นะครับผมมองดูว่า อ่าถ้าเข้ามาตำแหน่งนี้นะครับมันเป็นฝ่ายขาวเดินนะครับตอนนี้นะครับเป็นฝ่ายขาวเดินนะครับแต่ดินเขาถอยนะครับ ผมเดี๋ยวรูปนี้ผมอาจจะลงอีกทีหนึ่งว่าถ้าขาวขาวเขาเดินมาตำแหน่งนี้นะครับ การเป็นเป็นคำถามอยู่นะครับว่าขาวเขาถอยตอนที่ผมเล่นอยู่เขาขาวเขาถอยแต่เท่าที่ผมไล่ดูคือเขาเห็นแล้วเราว่าเขาเสียเปรียบส่วนคำว่าเสียเปรียบอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราต้องค่อยไล่อีกทีหนึ่งถ้าเขาเดินมาตำแหน่งนี้นะครับทั้งๆที่เขาเดินได้นะครับเดินได้เดี๋ยวยังไงผมไล่ละเอียดอีกอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้ผมขออธิบายในส่วนนี้ไปก่อน แล้วก็จะเอาลงนะครับส่วนอื่นๆเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปอธิบายหลังจากนี้นี้ไปเนี่ยนะครับนะครับ นี่นะครับเขาถอยนะครับตอนนี้เขาถอยเขาถอยเขาถอยโคนไป นะครับ อ่าส่วนเราก็เดิน เดินมาเพื่อที่ นี่นะครับ เดินมาเพื่อที่จะกัน ตา ตาขุนตาเนี้ยนะครับตาขุนเขาจะเขาเขาสลับเพื่อเอาขุนรู้แล้วว่าเขาถอยไปเพื่อที่นำ ขุนขึ้นมา นำขุนขึ้นมาตามร่องต่างๆนี้แหละครับนำขุนขุนขึ้นมาเพื่อ จะ ให้เสียเปรียบน้อยที่สุดหรือถ้าเสมอได้ก็ยิ่งดีแต่ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราเดินม้าตัวนี้เขาจะเดินมาตำแหน่งนี้นะครับนี่เขาเดินมานี้เพื่อจะเนี่ยตำแหน่งต่อไปตัวนี้เราถึงเอาม้ามากันนะครับ นะครับเอาม้ามากันไม่ให้เดินมาตำแหน่งนี้นะครับเราเดินม้ามากันตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นฝ่ายขาวเดินนะครับฝ่ายขาวเดิน นะครับเขาเดิน เพื่อที่จะมาหงายหรืออีกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะแลกโคนกับ โคนกับม้านี่นะครับเขามีตาออกตาเดียวตอนนี้นะครับแต่อย่างน้อยถ้าเขานี้เขาก็ยังได้แลกอยู่นะครับนะครับ นะครับทีนี้เราเข้าไปกินนะครับเขาก็ไปแลกนะครับเบี้ย ตัวนี้นะครับเมื่อกินเมื่อกินกันเรียบร้อยเสร็จ ตัวนี้มันจะฟรีอยู่แล้วนะครับมันจะฟรีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเรากินนะครับมันก็จะฟรีอยู่แล้วนะครับเนี่ยยังไม่ได้หงายมันจะฟรีอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เป็นฝ่ายขาวเดินนะครับเป็นฝ่ายขาวเดินนะครับ นะครับ เราก็กินไปนะครับส่วน ต่อไป นะครับส่วนไปก็จะเป็นเทคนิคการไล่ด้วยเบี้ยหงายแล้วผมเอา ให้เขาจนด้วย ด้วยเม็ดนะครับเป็น เป็นม้าเม็ดที่จนด้วยเม็ดนะครับเพราะว่ามันเป็นจังตำแหน่งที่คุมได้พอดีนะครับพอดีผมเห็นว่าเม็ดสองตัวนั้นมันลอยอยู่นะครับ แล้วเราสามารถที่จะกินเขาได้นะครับแล้วก็บังคับเป็นทีของเราที่บังคับเขาให้ ให้เข้าใน ในมุมด้วยนะครับนะครับ ครับเป็นที ของเขาที่จะต้องบังคับ ให้อยู่ในมุมต่างๆนี้นะครับเราก็บีบบังคับเข้าไป เรื่อยๆนะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ นี่เขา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 บีบมานะครับเราก็หงายอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าถ้าอย่างนี้เราบังคับกินหมดก็น่าจะได้นะครับผมอาจจะ ทำอีกทีหนึ่งว่ากรณีนี้เนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้เรา อาจจะบังคับกิน กินให้เหลือแต่แต่มาลูกบางครั้งเราเล่นเพื่อชนะนะครับถ้ามีโอกาสชนะเราก็เล่นไปชนะ กันไปก่อนถ้าไปบีบผู้ต่อสู้มากมายนักมันมันนั้นน่าจะเริ่มต้นกระดานใหม่เมื่อเรารู้ว่าชนะแล้วก็เริ่มต้นกระดานใหม่ก็น่า ก็น่าจะดี นะครับก็น่าจะดีนะครับ ส่วน นี้นะครับผมจะผมจะพยายาม ปกติเราจะจนด้วยม้านะครับการเล่นม้าเม็ด ทีนี้ ตำแหน่งนี้มันมี ตัวขาวกับนี้อยู่นะครับก็เลย ก็เลยมองว่าเออถ้ายังไงเราสามารถทำให้จนด้วย อ่า สามารถทำให้จน สามารถทำให้ จนด้วยเม็ดนี่จะได้ไหมนะครับผมมองดูแล้วมันก็จนได้นะครับนี่เนี่ยผมไล่ตำแหน่งมาเพื่อที่จะให้เขาจนด้วยเม็ดนะครับนี่ไม่ว่าเขาจะเดินขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างนะครับก็จะจนด้วยเม็ดนะครับแล้วเขาไม่สามารถกินม้าเราได้ถ้าเขาลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเขาลงมาข้างล่างนะครับโอเคเดี๋ยวนิดหนึ่งผมอธิบายในรูปนี้ให้ฟังนะครับช่วงปลายนะครับ นะครับ ขอถอนนิดหนึ่งก่อนนะครับ ขอถอนก่อนนิดหนึ่งนะครับเอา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 เบื้องนี้ก่อนก็แล้วกัน นะครับตอนนี้ฝ่ายขาวเป็นฝ่ายเดินนะครับ เราเดินไปลุกนะครับ ถ้าสมมติว่าเขามาข้างล่างเราก็ลุกด้วยเม็ดก็จนอยู่ดีม้าเขากินไม่ได้นะครับในผมจะทำให้ดูนะครับเราก็ลุกด้วยนี้ก็กินไม่ได้ก็ชนะนี่นะครับก็ชนะนะครับ checkmate หรือ game over checkmate ก็ชนะนะครับ ทีนี้ ตำแหน่งที่ ที่เขาเดินไป นะครับตำแหน่งที่เขาเดินไปนะครับ นะครับเราเดินไปปุ๊บนะครับทีนี้ถ้าเขาไปตำแหน่งนี้นะครับเราก็ เดินไปอย่างนี้ก็จนเหมือนกันนะครับคือจนด้วยเม็ดนะครับตรงนี้นะครับพอดีมันมี มีคู่นี้อยู่นะครับก็เลยบังคับจนด้วยเม็ดได้นะครับปกติ ม้าเม็ดถ้ามีอยู่แค่คู่นี้ครับสีตัวนี้นะครับอยู่ในกระดานนะครับ ก็จะจนด้วยม้านะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ